เงินคืนอ้อยสดมีโรงงานประกาศจ่ายเงินช่วยอ้อยสด120 บาท สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ bao chon กันด้วยนะครับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกับพี่น้องชาวไร่อ้อยกัน ทุกท่านนะครับในช่วงนี้ก็พายุฝนฟ้าก็เริ่มตกกันแล้วหลายพื้นที่นะครับก็เป็น เขตที่จะต้องบำรุงตออ้อยนะครับบำรุงอ้อยที่ปลูกนะครับเพื่อจะให้ได้ผลผลิตที่มากพอ นั่นเองนะครับก็เป็นช่วงที่เป็นการบำรุงอ้อยนะครับในช่วงนี้ก็ดีอยู่นิดนึงนะครับที่ แนวโน้มราคาปุ๋ยก็ลดลงนะครับโดยเฉพาะปุ๋ย ยูเรียนะครับที่ลดลงเป็นครึ่งจากปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นทิศทางที่ดีของพี่น้องเกษตรกรกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ bao chon ก็มีข่าวดีของพี่น้องโรงงานน้ำตาลเกษตรไทยรวมผลนะครับที่มีการประกาศจ่าย นะครับ จะจ่ายเงินที่หักจากอ้อยไฟไหม้มาจ่ายคืนให้กับอ้อยสดของพี่น้องโรงงานน้ำตาลเกษตรไทยรวมผลนะครับซึ่งเงินที่หักจากอ้อยไฟไหม้นะครับก็จะนำมาคิดคำนวณเฉลี่ยคืนให้กับพี่น้องที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี ซึ่งจะดำเนินการจ่ายในวันที่ 20 มิถุนายน 2566 ในอัตราตันละ7บาท90 สตางค์นะครับโดยจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพ บัญชีเดียวกับที่จ่ายค่าอ้อยให้กับพี่น้องนั่นเองนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องโรงงานน้ำตาลเกษตรไทยรวมผลกันด้วยนะครับที่จะได้รับเงินในช่วงนี้ พอเหมาะพอเจาะพอดีเลยนะครับกับการบำรุงอ้อยของพี่น้องซึ่งตอนนี้ก็ฝนตกนั่นเองนะครับ สำหรับเงิน ค่าอ้อยสดนะครับที่พี่น้องตัดอ้อยสดที่ทางภาครัฐ นั้น สัญญาว่าจะให้กับพี่น้องนั้นนะครับก็ยังรออยู่นะครับในตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าต้องรอรัฐบาลใหม่ที่ทางสน.จะส่งเรื่องเข้าสู่ครม.เมื่อมีครม.แล้ว สน.ก็จะส่งเรื่องเข้าสู่ครม.เพื่อพิจารณานั่นเองนะครับว่ารัฐบาลใหม่จะอนุมัติให้หรือไม่นะครับก็รอลุ้นกัน เมื่อได้รัฐบาลใหม่กันแล้วนะครับก็ คาด หมายกันว่าไม่น่าจะผิดพลาดนะครับก็น่าจะได้อยู่นะครับซึ่งสำหรับ120 บาทของพี่น้องชาวไร่อ้อยตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับรอให้มีรัฐบาลใหม่เกิดขึ้นมาก่อนนะครับซึ่งจะเป็นขั้วเก่าหรือขั้วใหม่นะครับก็รอ ดูกันไปนะครับก็น่าจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในช่วงนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับทาง อ้อยนะครับการระบาดของอ้อยซึ่ง ตอนนี้นะครับ กรมส่งเสริมก็ประกาศเตือนภัยสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยเนื่องจากสภาพอากาศในช่วงนี้ร้อนจัดแดดจัดในตอนกลางวันท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนและมีฝนตกบางพื้นที่ จึงเตือนเกษตรกรชาวไร่อ้อยขอให้หมั่นสำรวจไร่อ้อยซึ่งอยู่ในระยะแตกกอเพื่อเฝ้าระวังหนอนกออ้อยซึ่งเป็นศัตรูพืชสำคัญที่พบเข้าทำลายอ้อย ซึ่งก็มีอยู่3ชนิดนะครับคือหนอนกอลายจุดเล็กหนอนกอสีขาวและหนอนกอสีชมพู โดยให้สังเกตลักษณะการทำลายของหนอนแต่ละประเภทดังนี้ หนอนกอลายจุดเล็กนะครับหนอนเจาะเข้าไปตรงส่วนโคลนระดับผิวดินเข้าไปกัดกินส่วนที่กำลังเจริญเติบโตภายในหน่ออ้อย ทำให้ยอดแห้งตายการเข้าทำลายของหนอนกอลายจุดเล็กจะทำให้ผลผลิตอ้อยลดลง 5-40% เลยทีเดียว นอกจากนี้หนอนยังเข้าทำลายอ้อยในระยะอ้อยย่างป้องโดยหนอนเจาะเข้าไปกัดกินอยู่ภายในลำต้นอ้อยซึ่งทำให้อ้อยแตกแขนงใหม่และแตกยอดพุ่มหนอนกอสีขาวหนอนกอจะเจาะชัยจากส่วนยอดเข้าไปกัดกินยอดที่กำลังเจริญเติบโต ทำให้ยอดแห้งตายโดยเฉพาะใบที่ยังม้วนอยู่ ส่วนใบยอดอื่นๆที่หนอนเข้าทำลายจะมีลักษณะหงิกงอและมีรูพุน เมื่ออ้อยมีลำแล้วหนอนจะเข้าทำลายส่วนที่กำลังเจริญเติบโตทำให้ไม่สามารถสร้างป้องให้สูงขึ้นไปได้อีก ตาอ้อยที่อยู่ต่ำกว่าส่วนที่ถูกทำลายจะแตกหน่อขึ้นมาทางด้านข้างเกิดอาการแตกยอดพุ่มนั่นเองนะครับ ซึ่ง หนอนกอสีชมพูหนอนเจาะเข้าไปกัดกินตรงส่วนโคนของหน่ออ้อยระดับผิวดินเข้าไปกัดกินส่วนที่กำลังเจริญเติบโตภายในหน่ออ้อยทำให้ยอดแห้งตายถึงแม้ว่าหน่ออ้อยที่ถูกทำลายจะสามารถแตกหน่อใหม่เพื่อชดเชยหน่อที่แตกใหม่นั้นก็จะทำให้อายุสั้นลงนะครับ ผลผลิตก็จะลดนั่นเองนะครับสำหรับหนอนกอทั้ง3ชนิดนะครับ แต่ก็ทางกรมส่งเสริมก็มีการ แจกแมลงหางหนีบนะครับ กับแตนเบียน ไคโตไคแกมานะครับที่ให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยอยู่นะครับหากต้องการก็ไปติดต่อได้ทางสำนักงานควบคุมพืชและวัสดุทางการเกษตรนะครับ หรือสำนักงาน เขต ที่รับผิดชอบนะครับในแต่ละเขตนะครับ ของพี่น้องที่สังกัดอยู่นะครับก็มีข่าวคราวมาแจ้งให้กับพี่น้องได้รับทราบนะครับในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ